ที่ผ่านมานะครับมีข่าวใหญ่ทางการเมืองครับเพราะว่าทางเพจ Facebook ของพรรครวมไทยสร้างชาติได้โพสต์ข้อความและก็รูปของพลเอกประยุทธ์โดยมีการประกาศว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับวางมือทางการเมืองแล้วก็ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไปดูในรายละเอียดกันครับ Facebook พรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์ข้อความรูปภาพพลเอกประยุทธ์โพสต์ข้อความถึงพี่น้องประชาชนโดยบอกว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติและตัวพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแล้วก็มีการพูดถึงว่าเป็นความการด้วยการเป็นพรรคใหม่มีการเลือกสสมาได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการพูดถึงรายละเอียดต่างๆที่มีโอกาสได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนทั่วประเทศพลเอกประยุทธ์บอกว่ารับรู้ได้ถึงความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและความเชื่อมั่นในตัวเขาที่ประชาชนมีให้รวมถึงบอกว่าขอบคุณและรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งเป็นประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืม แล้วก็ช่วงท้ายนะครับพลเอกประยุทธ์ได้บอกว่าจากนี้ไปผมขอประกาศวางมือทางการเมืองด้วยการลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และขอให้หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง ปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไปและขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจสนับสนุนการทำงานของพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไปด้วย